คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
คุณพลอยจะมาเล่าเรื่องราวของต้นตระกูลตัวเองที่มีความเชื่อและก็เรื่องราวชวนหลอนมากมายครับจนทำให้ตัวของคุณพลอยเองต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดมากมายเช่นเดียวกันครับเฮ้ย ผู้สืบทอด มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณพลอยกันเลยครับสวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะ
คุณพลอยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
นนทบุรีค่ะพี่แจ๊ค
อยู่ที่นนทบุรีนี่เป็นชาวนนทบุรีน
อ่าพื้นเพเป็นคนภาคใต้ค่ะ
อ้าวงงเลยงงเจอนนทบุรีเข้าไปงง
<laughs>
<laughs> อ๋อคือพื้นเพเนี่ยเป็นคนภาคใต้แล้วก็ไปอยู่ที่นนทบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะคุณพลอยกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังค่ะ
100%
100%เลยค่ะ
นะฮะวันนี้มาคุยกันแบบสดๆนะครับมาพร้อมกับชื่อเรื่องนี้ครับผู้สืบทอดจากข้อมูลที่ผมได้มาเบื้องต้นคือหมายถึงว่าทางต้นตระกูลของคุณพลอยเนี่ยมีความเชื่อเรื่องลี้ลับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถูกส่งต่อกันมาจนมาถึงรุ่นเรา
ใช่ค่ะรุ่นพลอยก็คือจะเป็นรุ่นเหลนแล้วค่ะพี่มันคือมันเลยหลานมาแล้วอะค่ะ
ก็ยังมีการสืบทอดความเชื่อนี้อยู่
ใช่ค่ะปัจจุบันยังมีอยู่ค่ะ
น่าสนใจครับยังไงครับมาเริ่มต้นเรื่องนี้การผู้สืบทอดคุณพลอย
ค่ะก็คือต้นตระกูลของพลอยอะค่ะ เป็นคนจีนนะคะมาจากเมืองจีนเลยค่ะนั่งเรือมา
ครับ
ก็คือทั้งฝ่ายพ่อแล้วก็ฝ่ายแม่ก็คือเป็นคนจีนหมดเลยค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดคนไทยก็จะเรียกว่าทวดแต่ถ้าเกิดคนจีนก็จะเรียกว่าเหล่ากงเหล่าม่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งที่พลอยจะมาเล่าอะค่ะจะเป็นต้นตระกูลของฝ่ายพ่อ
ครับ
ก็คือที่พลอยจำความได้อะค่ะตั้งแต่เด็กๆพลอยจะเห็นการเข้าทรงเป็นเรื่องปกติของที่บ้านเลยอะค่ะเพราะว่าภาคใต้
อืม อืม
อาจจะมีการเข้าทรงจะมีครูหมอนี่คือเป็นเรื่องปกติเลยค่ะพี่
ครับ
จนมาพลอยก็เห็นมาตลอดซึ่งร่างทรงที่เข้าทรงเป็นต้นตระกูลของ พลอยพลอยจะให้ชื่อแทนว่าน้าไก่ค่ะ
อืม อืม
ซึ่งน้าไก่ก็เป็นร่างทรงประจำตระกูลเลยค่ะกรณีที่ คนในครอบครัวไม่สบาย
อืม
รักษา หมอ
อืม
ทางการแพทย์ไม่หาย
อืม
น้าไก่จะเป็นคนเข้าทรงแล้วรักษาค่ะ
อืม
คนในหมู่บ้านถ้าเกิด ใครแบบ โดนของกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่สบายแบบไม่มีสาเหตุ
อืม
น้าไก่ก็จะเป็นคนรักษาประจำตระกูล
ครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของพลอยค่ะก็คือพลอยได้มาเรียนที่กรุงเทพ
อืม
ในช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมค่ะพี่พลอยได้กลับบ้านที่ใต้
ครับ
ซึ่งโดยปกติอะค่ะการกลับบ้าน เราจะไม่มี นั่งเครื่องเพราะตอนนั้นเครื่องมันแพงมากค่ะพี่
ครับ
พลอยจะนั่งรถทัวร์ค่ะรถทัวร์จะไปจอด ในจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดให้คนลงประจำหมู่บ้าน
อืม อืม
ซึ่งวันนั้นไปจอดปุ๊บ ถึงประมาณ5 ทุ่มค่ะ
ครับ
แม่ของพลอยไม่ได้มารับพลอยที่จุดรถมาจอดแต่แม่ได้ส่งหลานของพลอยมารับแทน
อืม
ก็คือชื่อซันค่ะเป็นนามสมมุติ
อืม
ซึ่งพลอยกับซันเนี่ยค่ะไม่ได้เจอกันก็ประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พอได้เจอปุ๊บพลอยก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมโตขึ้นเยอะเลยเป็นหนุ่ม ดูแบบ ขาวตี๋หล่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พลอยก็ไม่ติดใจอะไรพลอยก็นั่งรถกับซันกลับมาถึงบ้านพลอยก็ถามแม่
ครับ
แม่ก็บอกว่าซันนะคะ อยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะคือบ้านพลอย
อ๋อ
มันจะเป็นบ้านแบบเก่าอะค่ะพี่
ครับ
ด้านหลังมันจะเป็นใต้ถุน แล้วก็ซันนะคะจะชอบมาต้มน้ำกระท่อมชอบมาแบบ นอนอยู่ใต้ถุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พอผ่านมาอีกประมาณ2 วันค่ะพี่
อ่า
ตอนนั้นพลอยกำลังตื่นนอนพอดี เที่ยงพอดีเลยค่ะ
อ่า
พ่อของพลอยได้มาตามพลอยที่ห้องบอกว่า ทำไมไม่ไปดูซันซันผูกคอตายที่บ้าน
อ่า
ซึ่งพลอยก็ตกใจมากเฮ้ยเพิ่งเห็นวันนั้นเองทำไมอยู่ๆผูกคอตายแล้วเพราะว่าเห็นเขาร่าเริงเขาแบบ
อ่า อ่า
เหมือนเด็กปกติเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พลอยก็ไปดูที่บ้าน ซันได้ผูกคอตายในห้องน้ำค่ะพี่
อืม
ลักษณะของคนที่ผูกคอตายคือซันได้นั่ง ก้นของซันนะคะถึงพื้น
อ่า
เท้าของซันนะคะเหยียดยาวคือเหมือนคนนั่งปกติเลยอะค่ะพี่
อ่า อ่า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 
แล้ววัสดุที่ใช้ผูกคือเป็นสายไฟอะค่ะ
อ่า ครับครับ
สายไฟนี่เก่ามากพี่
อ่า
ปู่ของซันอายุประมาณ80
อ่า
ดึงสายไฟด้วยมือเดียวอะค่ะพี่สายไฟอันนี้ขาด
ซึ่งมันไม่น่าจะรั้งร่างของคนไว้ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ชาย
กำลังจะบอกอย่างนั้นอืม
หุ่นหมีอะค่ะพี่ไม่แบบน้ำหนัก80-90อะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วสายไฟมันเป็นแค่สายไฟเก่าๆค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บ
อ่า
ปกติชนบทอะค่ะพี่เขาจะไม่มีชันสูตรศพมันจะไม่มี พิสูจน์หลักฐานอะไรอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
ถ้ากรณีที่พิสูจน์ ศพอะไรพวกนี้ค่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายพวกหนูก็เลยในตระกูลนะคะ
อ่า
ก็เลยคุยกันว่านั้นไม่เป็นไรในเมื่อซันเสียแล้วอะค่ะ
อ่า
ก็เลยนำศพของซันนะคะโดยปกติตาม ชนบทเขาจะ สวดอภิธรรมที่บ้านจะไม่ได้นำไปวัดค่ะพี่
ถ้าตายโหงส่วนมากเขาจะไปไว้วัดนะใช่ไหม
จะนำ ส่วนมากคนใต้อะค่ะเขาจะไม่ค่อยพาไปที่วัด
อา อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ก็จะพาไปไว้ที่บ้านเพราะว่าไว้ที่บ้านปุ๊บ
อา
ในคนในครอบครัวคนในญาติก็จะได้นอนเฝ้าหน้าศพหน้าโรงได้แต่ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านแล้วถ้าเกิดอยู่ที่วัดปุ๊บจะไม่ค่อยมีใครไปอะค่ะพี่
อืม อืม
ซึ่งของซันก็คือ ได้พาศพไปไว้ที่บ้านแล้วก็
ครับ
อยู่ระหว่างที่จะดำเนินการก็คือใส่หีบศพ
อา
ก็คือมีผู้ชาย ในหมู่บ้านนะคะมาช่วยงานกันเต็มเลยค่ะและมีผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ได้พูดต่อหน้าซันนะคะบอกว่าซันลุกขึ้น
อา
นอนทำไมลุกขึ้นมา
อา
พอจบคำว่าลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะพี่
อืม
แม่ของซันล้มลงแล้วร้องแบบ ครวญครางแบบน่ากลัวมากเลยค่ะที่เป็นเสียงของซัน
อา
พอร้องปุ๊บน้าไก่ที่เป็นร่างทรงอะค่ะ
อา
ได้จับเข้าทรง แล้ว บอกพ่อของซันซึ่งพ่อของซันกับแม่อะค่ะได้แยกทางกัน
อา
บอกว่า ตั้งแต่ซันโตขึ้นมาค่ะพ่อไม่เคยหยิบยื่นหรือพ่อไม่เคยให้อะไรซันกินเลยตอนนี้ซันได้ตายไปแล้วอะค่ะ
อา อา
ให้พ่อหยอดน้ำให้ซันกินได้ไหมโดยผ่านร่างแม่ พ่อก็คือเอาน้ำใส่ช้อนนะคะพี่ซันแล้วก็หยอดให้ซันที่ผ่านร่างแม่
อา อา
แล้วก็ ทุกอย่างคือคนที่มาร่วมงานนะคะ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
อา
การร้องของซันนะคะพี่เหมือนร้องแบบ ครวญครางแบบน่ากลัวแล้วเสียงที่เสียงคือเสียงผู้ชาย
อา
แต่ร่างคือเป็นผู้หญิงเป็นแม่เขา
อาอา
ทุกคนในงานนะคะบางคนก็คือร้องตามเลยค่ะพี่
อา
จน จะใส่หีบศพแล้วค่ะจะเอาศพใส่โลงศพ นักไก่ที่เข้าทรงบอกว่าอย่าเพิ่งใส่รออีกประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เดี๋ยวน้าอีกคนหนึ่งที่อยู่ทำงานอีกตำบลหนึ่งอะค่ะกำลังมา
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนะคะการติดต่อโทรศัพท์หรือว่าคนที่มีโทรศัพท์มือถือไว้ติดต่อมันจะค่อนข้างจะยากมากค่ะพี่
อืม อา
มันจะมีเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวที่มีเงิน
อืม
ค่ะอยู่ๆน้าก็กลับมา
อืม
ทั้งที่ไม่มีใครได้ติดต่อไม่มีใครได้คุยเลยค่ะ
เหมือนกับน้าไก่เนี่ยเขารู้
ใช่เหมือนที่เขาเข้าทรงเหมือนเขารู้ล่วงหน้าว่าจะมีคนมาจะมีน้ามาอย่างนี้นะคะ
เออเออ เออ อา
พอน้ามาปุ๊บเราก็ใส่โลงศพใส่หีบศพปกติ
อืม
พอสวดอภิธรรมค่ะคืนแรกคืนสองคืนที่สามค่ะพี่แจ็ค
อืม ครับ
โดยปกติอะค่ะคนในหมู่บ้านถ้าเกิดมีงานจะมาช่วยทำกับข้าว
อืม
จะมาก็จะมีแบบมานั่งคุยนั่งอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลุ่มเพื่อนของซัน ก็มานั่งกินเบียร์กินเหล้ามาเล่นกีตาร์เลยนะคะปกติ
อืม อืม
แล้ว มีพี่คนนึงค่ะเป็นเพื่อนของซันเขาก็ดีดกีตาร์ร้องเพลง
อืม
เขาเห็นเหมือนสุนัขอะค่ะ วิ่ง วิ่งฟุบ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 วิ่งเข้ามาพี่แต่พอวิ่งเข้ามาใกล้ๆปุ๊บมันไม่ได้เป็นสุนัขค่ะพี่แจ็ค
อ่า
มันเป็นซันที่เหมือนเดินฟุบฟุบฟุบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาตกใจค่ะพี่เขาวางกีตาร์เลย
ครับ
แล้วเขาไม่พูดอะไรเลยค่ะเขากลับบ้านไปเลย
อืม
แล้วก็มีคนที่คือบ้านของซันจะอยู่ติดถนนเลยค่ะในถนนในหมู่บ้านนะคะถนนหลัก
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะไป จะออกไปข้างนอกหรือจะเข้าข้างในต้องผ่านหน้าบ้านซัน
อืม
คนบางที่ขับรถนะคะพี่ บางครั้ง4 ทุ่มเที่ยงคืนจะเห็นซันนั่งอยู่บนโลงศพ
อืม อืม
นั่งอยู่บนโลงศพเลยค่ะพี่
อ่า
แล้วก็ หลังจากนั้นไม่มีใครมาร่วมงานศพเลยค่ะมีแต่แค่ญาติ
ครับ กลัว
ใช่ก็คือ
อ่า
ในหมู่บ้านคือหลอนหมดเลยค่ะพี่กลัวหมดเลย
อ่าอ่า
จนมาวันเผาค่ะวันเผาศพ
ครับ
เขาก็มีการเปิดโลงศพปกติ คนผูกคอตายอะค่ะจะมี
อ่า
ตรงคออะค่ะพี่
อ่า
จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นแผล
ครับ
เหมือนรอยเชือกรอยอะไรที่รัดคออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ที่มันแปลกอย่างหนึ่งศพของซันนะคะพี่มันเขียวทั้งตัวเลยเหมือนคนโดนทุบ
อืม
แล้วมันจะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเขียวเต็มหมดเลยค่ะพี่
อืม
แต่ญาติก็ไม่ได้ติดใจเพราะว่า ในชันสูตรศพมันต้องใช้เงินเยอะตอนในช่วงนั้น
อ่า
ค่ะก็เลยผ่านไป
อ่า
พอผ่านไปปุ๊บหลังจากเผาศพ ผ่านมาประมาณ3
ครับ
วันค่ะพี่
อ่า
บ้านของซันมันจะติดถนนเหมือนที่หนูแจ้งจะมีเก้าอี้คนภาคใต้ค่ะจะกรีดยางค่ะพี่จะตื่น เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะปกติ
ครับ
บางคนขับรถผ่านหน้าบ้านเห็นซันนั่งอยู่ตรงเก้าอี้หน้าบ้านค่ะ
อืม
บางคนเห็นซันเดิน
อืม
เดินอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แล้วที่พีคกว่านั้นคือข้างบ้านค่ะพี่ข้างบ้านมาบอกกับครอบครัวของพลอยบอกว่า
อืม
กลางคืนนะคะได้ยินเสียงเหมือนคนตะกุยอะค่ะพี่ถีบพวกแบบกะละมังในห้องน้ำอันเนี้ยค่ะ
ห้องน้ำใคร
ห้องน้ำบ้านของซันเพราะซันผูกคอตายในห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่จนข้างบ้านนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้นอนเลยค่ะพี่มาบอก กับครอบครัวของพลอยซึ่ง
อ๋อ
ตอนนั้นพลอยก็แบบฟังหูไว้หูคือไม่ได้เชื่อทั้งหมดค่ะพี่
อืม
จน มาวันหนึ่งค่ะ
ครับ
หลังจากที่เผาได้ประมาณวันที่4โดยปกติอะค่ะพี่ชนบทเขาจะมีกางเต็นท์แล้วเต็นท์ที่เขาเก็บมาค่ะพวกเก้าอี้ที่เป็นพนักพิงเขาจะไม่เก็บให้หมดพี่
อ่า ครับ
ก็จะวางไว้ก่อนแล้ววันนั้นพลอยต้องไปรับพี่ชายของพลอย
ครับ
ที่จุดจอดของรถทัวร์
อืม
ซึ่งพลอยจำได้ดีเลยค่ะพี่ วันนั้นเป็นเวลา 2:00
อืม
บ้านของพลอยจะต้องออกไปข้างนอกก็คือออกไปถนนนะคะถนนหลัก
อืม
พลอยต้องจอดเพื่อหันไปดูรถสองฝั่งว่ามีมอไซค์มาไหมมีรถมาไหม
ครับ ครับ
ครั้งแรกที่พลอยจอดปุ๊บพลอยหันไปเห็น เต็นท์พลอยเห็นเก้าอี้ที่มันวางซ้อนขึ้นนะคะพี่
อืม
พลอยเห็นเป็นซันนั่ง
อืม
แล้วเท้าอะค่ะยาวลงมาถึงดินเลยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นแหละค่ะพี่
อ่า
ขนตรงหน้าค่ะทุกรูขุมขนทุกแขนอะไรที่มีขนคือมันชี้ขึ้นมาหมดเลยค่ะพี่
อ่า
แล้ว ผมตรงบนหัวมันฟูขึ้นมาคือมันแบบ
ครับ
มันเหมือน มันชี้มันฟูขึ้นมาหมดเลยพลอยก็เลยขับรถมอไซค์เนี่ยค่ะไปรับพี่ชาย
อ่า
รับเสร็จปุ๊บพลอยก็กลับมาบ้าน
ครับ
พลอยก็เรียกแม่ค่ะแม่ก็มาเปิดประตูปกติ
อืม
ครั้งแรกที่แม่เห็นหน้าพลอย แม่ตกใจมากค่ะพี่เพราะตาของพลอยอ่ะมันเหมือนคนที่เห็นอะไรแล้วตกใจคือมันถลนออกมาพี่
อืม อ่า
คือมันจะร้องก็ไม่ร้องมันก็คือมันตกใจมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นพลอยไม่เล่าอะไรแม่ฟังเลยคืนนั้นค่ะพี่
ครับ
จนพลอยตื่นมาตอนเช้า
ครับ
พลอยก็บอกแม่ว่าพลอยเห็น ซันนั่งอยู่บนเก้าอี้
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะ แม่ก็เห็นนะแม่เห็นซันนะคะ
ครับ
ที่พลอยเล่าว่าบ้านพลอยเป็นใต้ถุนซันจะชอบมาต้มน้ำกระท่อมแม่บอกว่าแม่เห็นซันนะคะ
อ่า อืมอืม
เดินข้างบ้าน
ครับ
เดินข้างบ้านแล้วก็บางทีแบบ เดินเข้ามานั่งในบ้านแม่เห็น
อืม
เกือบทุกคืนแต่แม่ไม่เล่าให้พลอยฟังเพราะ
ครับ
กลัวว่า พลอยจะไม่กล้าอยู่ที่บ้าน
อืม
ทางพลอยก็เลย ไปคุยกับน้าไก่ที่เป็นร่างทรงอะค่ะ
อืม ครับ
ให้น้าไก่จับเข้าทรง แล้ว ให้ เรียกดวงวิญญาณของซันมาคุย
อืม
ซึ่งน้าไก่ก็เรียกดวงวิญญาณมาคุยค่ะแล้วน้าไก่ก็สื่อสารบอกว่า
อืม
ซันที่เสียชีวิตนะคะ
อืม
เขาไม่ได้ผูกคอตายแต่เขาโดนยาสั่งให้สั่งให้ตาย
อืม โดนของ
ใช่ค่ะเหมือนสั่งให้ผูกคอตายอย่างเงี้ยค่ะเพราะลักษณะของคนผูกคอตายมันผิดปกติมาก
อ่า อ่า อ่า
แล้วศพมันต้องมีรอยแค่คอแต่อันนี้มันเขียวทั้งตัวเลยค่ะพี่
อ่า
ใช่ค่ะหลังจากนั้นปุ๊บ
ครับ
พอ น้าไก่เล่าเรื่องว่า เกิดจากยาสั่ง
อืม
ซันก็คือไม่มาหลอกหลอนอีกเลยค่ะพี่ก็คือหายไปเลยเหมือนเขาอยากให้ญาติทุกคนรู้ว่าที่เขาตาย
ว่าเขาไม่ได้ผูกคอตาย
ใช่ค่ะ
เออแต่ไม่รู้ว่าใครทำ
ก็คือ มีบอกว่าเกี่ยวกับน่าจะเป็นเหมือนซันไปรู้เกี่ยวกับข้อมูลอะไรสักอย่างของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไปรู้มาแล้วเหมือนเขาสั่ง ยาสั่งเนี่ยให้ทานผ่านน้ำกระท่อม
อ่า
ค่ะ
ครับอันนี้คือจากปากคำของคนที่เข้าทรงนะ ซึ่งมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรนะถูกไหมอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ค่ะ ไม่มีหลักฐานค่ะใช่ค่ะ จน เรื่องนี้ก็ผ่านมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะพี่จนพลอยก็
ครับ
ประมาณต้นปีเนี่ยค่ะที่ผ่านมา ก็คือพลอยก็ฝันนอนก็ฝันปกติฝันเห็นผู้ชายคนแก่
อืม อืม
พาไป ดูอะไรที่มันแบบเหมือนมันไม่ได้เป็น พาไปดูแบบผีคนตายอะไรพวกเนี้ยค่ะพี่
อืม
เห็น เป็นหมอผีจับผีเหมือนสอนวิธีจับผีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันฝันแปลกๆฝันมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันจนพลอยมีโอกาส
ครับ
ได้กลับบ้านแล้วได้ไปหาน้าไก่
อืม
แล้วไปให้น้าไก่เข้าทรงแล้วเล่าความฝันทุกอย่างให้น้าไก่ฟังค่ะ
อืม
น้าไก่เลยบอกว่าพลอยท่องสืบทอด ร่างทรงจากน้าไก่ต่อ
อืม
ซึ่งตอนนั้นพลอยก็ไม่เชื่อพลอยก็บอก
อืม
จะสืบทอดได้ไงในเมื่อน้าไก่ยังอยู่เพราะว่าไหนลูกหลานน้าไก่ก็มีเพราะหนูก็ไม่ได้อยู่บ้านหนูก็มาทำงานกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูพลอยก็ไม่เชื่อ
อืม อืมอืม ครับ
พลอยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะมาอยู่กับพลอยจริงให้พลอยสัมภาษณ์งาน
อืม
ที่พลอยอยากได้และได้เรียกเงินเดือนที่พลอยอยากได้ถ้าเกิดพลอยได้จริง
อืม
พลอยจะเอา กงเอาทวดเนี่ยค่ะมาบูชา
ครับ
สรุปพลอยได้จริงค่ะพี่
อืม
เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดพอดีพลอยตกงานปุ๊บ
อืม
คือพอวันฟื้นพลอยก็หางานใหม่แล้วก็เงินเดือนที่พลอยเรียกกับ ประสบการณ์กับตำแหน่งของพลอยซึ่งมันจะแทบที่จะมันเป็นไปไม่ได้แต่พลอยได้มา
อ่า ครับ อืม
พอพลอยได้ปุ๊บพลอยก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยว พลอยจ้างวาดรูปของทวดเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นวาดรูปแบบกระดาษใส่กรอบจะมาบูชา
อืม
แต่ก่อนที่พลอยจะบูชาพลอย ได้ไปเอารูปเนี้ยค่ะจากต้นตระกูลของพลอยเลยก็คืออยู่อีกตำบลหนึ่งเลยค่ะพี่ที่มันไกลห่างจากหมู่บ้านของพลอยไปอีก
อืม อืม
พลอยก็ไปเจอลูกของทวดของพลอยอีกทีก็คือเป็นญาติกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าคือทวดของพลอยก็เสียไปแล้วญาติมันก็เลยแบบไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย
อืม ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่า เมื่อก่อนทวดอะค่ะเป็นหมอผี
อืม
ก็คือถ้าเกิดใครตายท้องกลม ใครตายโหง
ตายทั้งกลมทั้งกลม
รถชน ใช่ใช่ใช่ค่ะเขาก็จะไปจับดวงวิญญาณเนี่ยค่ะพี่มาเลี้ยง
อืม อืม อืม
มาเป็นทาสรับใช้
ครับ
ใครจะทำเสน่ห์ เขาก็ทำเสน่ห์ได้
อืม
ใครโดนผีเข้าเขาก็ปราบผีได้ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ เหมือนเขาเสียชีวิตโดยที่มันยังไม่ได้เอาของของตัวเองสืบทอดให้คนอื่นต่อ
อืม อืม
เขาก็เลย เสียชีวิตปุ๊บเขาก็เลยต้องมาเข้าทรงกับลูกหลานต่อไป ประมาณนี้ค่ะ
อืม
พลอยก็เลยนำรูปมาบูชาปุ๊บพลอยก็
อืม
ก็บูชาไปเรื่อยๆค่ะพี่
อ่าอ่า
ไม่ได้คิดอะไรเลยก็ อยู่มาวันหนึ่ง พลอยผิดปกติ
อ่า
พลอยเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
อ่า
บางครั้งพลอยไปนั่งกินเหล้าเนี่ยค่ะบ้านเพื่อน
อ่า
ที่ต่างจังหวัดพลอยเห็นขาคนแต่คนอื่นไม่เห็นพลอยเห็นคนเดียว
ครับ อ่า
พอพลอยเห็นปุ๊บพลอยก็บอกว่านี่พลอยเห็นคนยืนอยู่
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าหนูเห็นจริงเหรอเพราะว่าคนข้างบ้านเขาเพิ่งเสียไป ซึ่งพลอยไม่เคยรู้ข้อมูลเลยเพราะพลอยเพิ่งมาวันแรก
อ่า
พลอยก็เหมือนมันเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็ หลังจากที่พลอยรับ สืบทอดมาค่ะ
ครับ
พลอยจะมีเหมือนดูดวงแต่ลักษณะของพลอยดูดวงคือพลอยไม่ได้เปิดไพ่พลอยไม่ได้ดูลายมือ
อืม อืม
แต่พลอยจะดูเหมือนแบบ ลักษณะเหมือนมันเป็นความคิดของพลอยเหมือนมีใครมาบอกในหัวของพลอยให้พูดแบบนี้ให้บอกแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อ่าอ่า อืม อืมอืม
แล้วสิ่งที่พลอยพูดมันก็ตรง
อืม
กับคนที่เขามาดู
ครับ
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นพลอยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดอยากให้พลอยบูชาจริงๆให้พลอยได้มีโชคลาภ
อืม
แล้วพลอยจะสั่งแกะก็คือคนจีนนะคะพี่เขาจะมีเป็นเหมือนป้ายวิญญาณนะคะ
อ่า
ที่เขานับถือที่เขาบูชาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็พลอยก็เลยสั่งแกะพอสั่งแกะปุ๊บพลอยก็บูชามาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะพี่
อืม อืม
พลอยก็มีเหมือนมีแบบเพื่อนในกลุ่มหรือว่ามีใครก็คือแบบเวลาดูไม่ได้แบบเหมือนดูดวงแต่มีเหมือนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็แบบมีคำแนะนำแบบ
อืม ครับ
มีเหมือนการดูทำนายอนาคตแล้วก็มีแบบ เหมือนช่วย
อ่าอ่า
เหลือแต่ละเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
เรื่องจะมีประมาณนี้ค่ะพี่
อืมผลสรุปคือเราก็กลายเป็นผู้สืบทอดอะตามความเชื่อใดๆในครอบครัวเราก็แล้วแต่
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะมีบางคนที่เขาก็ไม่อยากสืบทอดไม่อยากรับอะไรพวกนี้นะแต่ดูเหมือนว่าคุณพลอยเต็มใจยินดีที่จะรับ
ใช่ค่ะ คือที่พลอยรับพลอยก็ไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีจริงพี่แต่อยู่ๆมันมีจริงขึ้นมาในเม
อืม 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 อืมื่
อต้องรับแล้วก็คือต้องสืบทอดต่ออย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็เป็นคนรุ่นใหม่เราก็เชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่าอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืมอ้าวก็แล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อมันนะเรื่องพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคได้คุณพลอยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผู้สืบทอดนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟัง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก